ต่อกันนะคะ เนี่ยก็คือสิ่งที่เราพบเจออยู่ในขณะนี้ แล้วก็ภาวนาขอให้พบเจออย่างเงี้ยตลอดไปค่ะ ทุกพ้อกันนะคะ มื้อนี้เฮาก็อยากจะมาเว้ามาจามาพบกับเพื่อนๆทุกคนในเฟซบุ๊กนะคะ หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ ก็มาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี อย่างที่ดีเนาะค่ะเนาะ คนรอบข้างที่ดี แล้วก็เพื่อนที่ดี เจอทุกอย่างที่ดีหมด ชีวิตก็สิดำเนินน้อยหลังจากที่เฮาเดินได้ เข้าโรงเรียนเป็น หรือว่าเข้าในวัยทำงาน ก็จะไปพบพ้อกับที่เป็นส่วนรวมมากขึ้นนะทุกคนนั่นแหละ ก็หมายความว่า <coughs> เฮาก็ต้องพบปะผู้คนเนาะ เจอผู้คนที่ดี ให้พี่มาร์คได้เห็นเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ กราบสวัสดีนะคะ คนที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมข้างที่ดีเนาะค่ะเนาะ คนรอบข้างที่ดี แล้วก็เพื่อนที่ดี เจอทุกอย่างที่ดีหมด ชีวิตก็สิดำเนินน้อยหลังจากที่เฮาเดินได้ เข้าโรงเรียนเป็น หรือว่าเข้าในวัยทำงาน ก็จะไปพบพ้อกับคนนั้นก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าเจอผู้คนที่แบบชอบเอาเปรียบ สนับสนุนทุกการกระทำของลูก บ่ว่าลูกสิแบบเป็นจั่งใด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาพบคนที่มีความโชคดีที่สุดในชีวิตเนาะ คือเฮาพบพ้ออยู่นี่ก็คือ เฮาพบเจอกับครอบครัวที่ซัพพอร์ตเฮา พบเจอกับญาติพี่น้องที่ แล้วก็ซัพพอร์ต เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไป สู้นะคะ ชาวเลียวทุกคน เพื่อความเติบโตของลูกนะทุกคนน่ะ ทุกคนโชคดีมากนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาใหญ่ขึ้นอีกจัก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาพบ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮากลับมาพบ เฮาพบพ้ออยู่นี่ก็คือ เฮาพบเจอกับครอบครัวที่ซัพพอร์ตเฮา พบเจอกับญาติพี่น้องที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮากะมาพบ คือหยังฮู้บ่ ก็คือคนที่มีเพื่อน มีพี่ มีน้อง มีครอบ บ่อิจฉากันน่ะ เว้าง่ายๆ ไม่อิจฉากัน เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกัน สามัคคีต่อกัน ทุกคน ฮักสามัคคีกัน มีหยังบ่ ตุ้มโฮม เอิ้นกันกิน ต่างคนต่างแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ครอบครัวที่ดีนะทุกคน จริงๆ คนที่มีครอบครัวที่ดี เป็นแรงซัพพอร์ต การเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งนะทุกคน นั่นแหละ ก็เฮาก็จะอยู่ในสังคมที่เป็นส่วนรวมน่ะมากขึ้น เราจะอยู่ในสังคม สนับสนุนทุกการกระทำของลูก บ่ว่าลูกสิแบบเป็นจั่งใด ครอบครัวที่ดีนะทุกคน จริงๆ คนที่มีครอบครัวที่ดี เป็นแรงซัพพอร์ตไปในทางที่ดีได้เนาะค่ะ วันนี้ก็มาโชว์หน้าทุกคน ฮักสามัคคีกัน มีหยังบ่ ตุ้มโฮม เอิ้นกันกิน ต่างคนต่างแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยไปในทางที่ดีได้เนาะค่ะ วันนี้ก็มาโชว์หน้า เฮาพบพ้ออยู่นี่ก็คือ เฮาพบเจอกับครอบครัวที่ซัพพอร์ตเฮา พบเจอกับญาติพี่น้องที่ การเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งนะทุกคน นั่นแหละ ก็เฮาก็จะอยู่ในสังคมที่เป็นส่วนรวมน่ะมากขึ้น เราจะอยู่ในสังคมต่อกันนะคะ เนี่ยก็คือสิ่งที่เราพบเจออยู่ในขณะนี้ แล้วก็ภาวนาขอให้พบเจออย่างเงี้ยตลอดไปค่ะ ทุก บ่อิจฉากันน่ะ เว้าง่ายๆ ไม่อิจฉากัน เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกัน สามัคคีต่อกัน เปรียบเนาะ เห็นแก่ตัวอย่างนี้ เฮากะ มันก็อยู่ยากเนาะ กะถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขาที่ต้องพบพ้อ แต่ว่าในขณะนี้ก็อยากจะเอาหน้าอันงามๆ ของข้าน้อยนี่เอาออกมาให้พี่มากได้เบิ่งค่ะ หน้าค่าตา หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ กะมาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี บ่อิจฉากันนะ เว้าง่ายๆ ไม่อิจฉากัน เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกัน สามัคคีต่อกัน หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ กะมาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี เพื่อความเติบโตของลูกนะทุกคนน่ะ ทุกคนโชคดีมากนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาใหญ่ขึ้นอีกจัก แล้วก็ซัพพอร์ต เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไป สู้นะคะ ชาวเลียวทุกคน พ่อกับแม่กะคอยซัพพอร์ตลูก เพื่อความแบบก้าวหน้าของลูกไปในทางที่ดีได้เนาะค่ะ วันนี้ก็มาโชว์หน้า ก็อยากจะเอาหน้าอันงามๆ ของข้าน้อยนี่เอาออกมาให้พี่มาร์คได้เบิ่งค่ะ หน้าค่าตาไปในทางที่ดีได้เนาะค่ะ วันนี้ก็มาโชว์หน้า หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ ก็มาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ ก็มาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี หาเทื่อสิได้ค่าหมูกระทงกระทะไปหมู่นั่นนะคะ ก็มาเว้าเรื่องคนที่มีความโชคดี ให้พี่มาร์คได้เห็นเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ กราบสวัสดีนะคะ คนที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม การเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งนะทุกคน นั่นแหละก็เฮาก็จะอยู่ในสังคมที่เป็นส่วนรวมน่ะมากขึ้น เราจะอยู่ในสังคม สนับสนุนทุกการกระทำของลูก บ่ว่าลูกสิแบบเป็นจั่งใดนะ ก็อยากจะเอาหน้าอันงามๆ ของข้าน้อยนี่เอาออกมาให้พี่มาร์คได้เบิ่งค่ะ หน้าค่าตาให้พี่มาร์คได้เห็นเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ กราบสวัสดีนะคะ คนที่เข้ามารับชม ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม บ่อิจฉากันนะ เว้าง่ายๆ ไม่อิจฉากัน เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกัน สามัคคีต่อกัน น้อยหลังจากที่เฮาเดินได้ เข้าโรงเรียนเป็น หรือว่าเข้าในวัยทำงาน ก็จะไปพบพ้อกับ ก็อยากจะเอาหน้าอันงามๆ ของข้าน้อยนี่เอาออกมาให้พี่มาร์คได้เบิ่งค่ะ หน้าค่าตาครัวที่ดีนะทุกคน จริงๆ คนที่มีครอบครัวที่ดี เป็นแรงซัพพอร์ต แล้วก็ซัพพอร์ต เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไป สู้นะคะ ชาวเลียวทุกคน สนับสนุนทุกการกระทำของลูก บ่ว่าลูกสิแบบเป็นจั่งใดนะ คนที่มีความโชคดีที่สุดในชีวิตเนาะ คือครัวที่ดีนะทุกคน จริงๆ คนที่มีครอบครัวที่ดี เป็นแรงซัพพอร์ตเพื่อความเติบโตของลูกนะทุกคนน่ะ ทุกคนโชคดีมากนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเฮาใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย การเจริญเติบโตอีกแบบหนึ่งนะทุกคน นั่นแหละ ก็เฮาก็จะอยู่ในสังคมที่เป็นส่วนรวมน่ะมากขึ้น เราจะอยู่ในสังคมที่เป็นส่วนรวมมากขึ้นนะทุกคน นั่นแหละ ก็หมายความว่า <coughs> เฮาก็ต้องพบปะผู้คนเนาะ เจอผู้คนที่ดีหน่อย หลังจากที่เฮาเดินได้ เข้าโรงเรียน